สวัสดีนักเรียนม.2 ทุกคนนะคะ วันนี้ Kru Not นะคะมาสอนสังคมศึกษานะคะในเรื่องของพระพุทธนะคะ ซึ่งเราก็จะมาเรียนกันต่อนะคะในเรื่องของสรุปและวิเคราะห์พุทธประวัติของพระพุทธเจ้านะคะ ตั้งแต่ประสูติตรัสรู้เผยแพร่พระพุทธศาสนาจนถึงท่าน ปรินิพพานก็จะมาวิเคราะห์กันในตอนการผจญมารนะคะ ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้นั้นนะคะ พระองค์ก็ได้นั่งอยู่บนบัลลังก์หญ้าคาที่มีพราหมณ์นำมาถวายที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์พร้อมกับทรงตั้งปณิธานแน่วแน่ว่า แม้เลือดและเนื้อในสรีระนี้จะเหือดแห้งไป เหลืออยู่แต่หนังเอ็นกระดูกก็ตามทีเถิด ตราบใดที่ยังไม่บรรลุพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเราจะไม่ยอมลุกจากบัลลังก์นี้เป็นอันขาด เมื่อรู้ถึงหูพญามารพญามารจะทำยังไง เดี๋ยวท้ายคลิปนักเรียนไปดูนะคะ คุณครูลงคลิปไว้ให้ แล้วก็เราก็มาดูบทวิเคราะห์นะคะ ของตอนพญามารคำว่ามารนั้นมีความหมายว่ายังไงนะคะก็คือนะคะก็หมายถึงสิ่งที่ฆ่าบุคคลให้ตายจากคุณความดีนะคะ หรือขัดขวางบุคคลมิให้บรรลุผลสำเร็จอันดีงามนั่นเองนะคะ ก็สามารถดูหนังสือไปกับคุณครูพร้อมๆกันในหน้า 21 ถึงหน้า 25 นะคะ ก็ดูไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ หลังจากพญามารพ่ายแพ้พระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสรู้นะคะ จนบรรลุญาณทั้ง3นะคะ คือการระลึกชาติได้ การมีหูทิพตาทิพย์แล้วก็ อริยสัจสี่คือพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงนะคะ นี่คือการตรัสรู้ของพระองค์ และก็สุดท้ายก็คือการสั่งสอนนะคะ พระพุทธศาสนานั่นเองนะคะ และเดี๋ยวคุณครูก็จะให้นักเรียนได้ดูคลิปก่อนนะคะ จะได้เข้าใจง่ายๆนะคะ
เราเฝ้าติดตามเจ้าชายสิทธัตถะมาทุกย่างก้าว เพื่อไม่ให้พบหนทางบรรลุธรรมคราวนี้ถ้าขืนปล่อยให้ทำอย่างนี้ เห็นทีเจ้าชายจะพ้นจากอำนาจของเราอย่างแน่นอน เราจะต้องขัดขวางทำลายให้จงได้ <laughs>
ด้วยพระบารมีต่างๆที่พระมหาบุรุษ บำเพ็ญเพียร มาเป็นเวลาช้านานหลายชาติภพ ได้มาประชุมห้อมล้อมดุจดังกล่องแก้ว ส่วนพระองค์นั้น ก็ไม่ได้หวาดหวั่นมีพระหทัยตั้งมั่นสงบนิ่ง
เจ้าชายสิทธัตถะ นึกแล้วว่าท่านจะรอดพ้นจากอำนาจของเรา พญาวสวัสดีมารไปได้ ฮะ เมื่ออาวุธและอำนาจของเรา ไม่สามารถทำร้ายเจ้าชายสิทธัตถะได้ เราจะใช้เล่ห์อุบายอย่างอื่นดู เจ้าชายรัตนบัลลังก์ที่ท่านนั่งอยู่เนี่ยเกิดขึ้นมาคู่บารมีของเราให้ผลของเราเป็นพยานให้แก่เราได้ท่านจงลุกขึ้นแล้วคืนให้เราซะดีๆ
ดูก่อนพญามาร รัตนบัลลังก์นี้เกิดขึ้นเพราะบารมีของเรา ที่บำเพ็ญเพียรสะสมมาแต่ปางก่อน
<laughs> ผู้ใดเป็นพยานการเป็นเจ้าของรัตนบัลลังก์ของท่าน
เรานี่แหละพยาน
ฮะโอ้พระแม่ธรณี
การบำเพ็ญมหากุศลของพระองค์ แม้แต่เพียงน้ำกรวดอุทิศกุศลที่หม่อมฉันใช้มวยผมรองรับไว้บนเศียรเกล้า ก็มากพอที่จะนำมาเป็นหลักฐานพยานได้
โอ้ยน้ำมาจากไหนกันเนี่ยโอ้ยน้ำท่วม
ไหวแล้ว โอ้ยช่วยด้วย
โอ้ย
การมีชัยแก่หมู่มารในครั้งนี้ ทำให้พระมหาบุรุษมีพระหฤทัยตั้งมั่น เป็นสมาธิแน่วแน่
ศึกษาแล้วนะคะ ก็ไปเปิดหนังสือของนักเรียนดูศึกษานะคะ บางอย่างง่ายๆก็เป็นสุข และครั้งหน้าเราก็จะกลับมาพบกันใหม่นะคะ ในห้องเรียนออนไลน์ที่คุณครูจะนัดครั้งต่อไป บ๊ายบาย